ประเทศไทยมีเศรษฐีปันผลได้กี่คน ก็มีเพื่อนๆถามผมเข้ามาเยอะนะครับว่ารวมในระบบเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ย มันมีตำแหน่งว่างให้เศรษฐีปันผลได้กี่คนนะครับ เศรษฐีปันผลในนิยามก่อนก็คือว่ามีปันผล หนึ่งล้านบาทต่อปีขึ้นไปนะครับ ก็จากประมาณการของผมนะ ก็คือว่าปีปีหนึ่งเนี่ยบริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยจ่ายปันผลรวมกันประมาณห้าแสนล้านต่อปีนะครับ ก็คือจริงๆมันก็ขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะ ตาม cycle ของธุรกิจ cycle ของเศรษฐกิจนะครับ แต่ว่าโดยเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยก็คือประมาณ สี่แสนปลายๆถึงห้าแสนล้านต่อปีนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยในห้าแสนล้านเนี่ยมันเป็นส่วนของ เจ้าของเดิมหรือผู้ถือหุ้นใหญ่หรือ partner เนี่ยอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นต่างชาติอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เป็นที่เหลือก็เป็นกองทุนบ้างอะไรบ้างเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่ามี ส่วนของปันผลต่อปีเนี่ยที่นักลงทุนรายย่อยหรือนักลงทุนรายบุคคลเนี่ยนะครับ มีโอกาสจับจองเป็นเจ้าของเครื่องจักรผลิตเงินได้เนี่ยประมาณสักหนึ่งแสนล้านจากห้าแสนล้านนะ อันนี้คือ จากการประมาณการของผมนะ จากการแบบว่าวิเคราะห์วิจัยแล้วก็คุยกับคนเก่งๆหลายคนเนี่ยก็คือว่า อาจจะโปรเจกต์ไปแล้วด้วยว่าต่างชาติเนี่ยขายหุ้นออกมา เรื่อยๆ ให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ย over time นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็คือ all in all นะครับก็คือว่ามีประมาณหนึ่งแสนล้านที่นักลงทุนรายย่อยจับจองได้ ทีนี้หนึ่งแสนล้านบาทต่อปีปันผลนะ เฉพาะปันผลนะ ก็แปลว่ามีเศรษฐีปันผลที่มีเงินปันผลปีละหนึ่งล้านเนี่ย ได้ทั้งหมดหนึ่งแสนคน ใช่ป่ะ แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้น อ่า เพราะว่ามีอะไร มีคนอย่าง ดรนิเวศ ดรนู่น ดรนี่ คุณหมอนั้นคุณหมอนี่เซียนต่างๆ ใช่ไหมเซียนต่างๆ เอ่อ กูรูต่างๆ รวมถึงอาจารย์เจด้วย คนเหล่านี้ที่เรียกว่าได้ปันผลเนี่ยปีหนึ่ง บางคนเนี่ยได้ปีหนึ่งเป็นเป็นพันล้าน เขารู้ว่าใครนะ ไม่ต้องเอ่ยถึง เป็นพันล้านต่อปี พันล้านบาทต่อปี บางคนได้หลายร้อยล้าน แปดเก้าร้อยล้าน จนไปถึงหลัก เอ่อ สามสี่ร้อยล้านต่อปี รวมมาถึงหลัก ยี่สิบสามสิบล้านต่อปี รวมถึงหลัก สี่ห้าล้านต่อปี คนพวกนี้เนี่ย คนเดียวก็จองตำแหน่งเก้าอี้เนี่ย ไปเป็นพันเก้าอี้ ไปเป็นหลายร้อยเก้าอี้ใช่ไหม คนเหล่านี้ก็มีอีก เรียกว่าร่วม หลายพันคน นะ เพราะนั้นก็คือเขาบอกว่าในหนึ่งแสนล้าน ที่น่าจะเป็นส่วนของนักลงทุนรายบุคคลเนี่ย ก็ถูกนักลงทุนรายบุคคลที่เป็นระดับท็อป จับจองไปแล้ว ผมคิดว่าจากการประมาณการของผมนะ ประมาณสัก ห้าหกหมื่นล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเหลืออีกประมาณแค่สี่หมื่นล้านบาทต่อปีที่ยัง พอจะเป็นโอกาสของนักลงทุนรายย่อยที่เพิ่งเข้ามาในตลาดเพิ่งเพิ่งศึกษาเรื่องการลงทุนแบบเน้นปันผลเพิ่งศึกษาเรื่องการลงทุนแบบ ระยะยาวแบบเพื่อการเกษียณก็อีกประมาณ สี่หมื่น ใครที่กำลังเริ่มวางแผนว่าเฮ้ยอีกสิบปีปีสองห้าเจ็ดสามหรืออีกยี่สิบปีสองห้าแปดสามฉันจะเกษียณโดยที่มีเงินปันผลเนี่ยพอจับจ่ายใช้สอยพอดูแลค่าเทอมลูกค่าไปเที่ยวของครอบครัวรายจ่ายประจำปีประจำเดือนของครอบครัวได้เนี่ย ผมอยากจะให้ตัวเลขคร่าวๆคือว่ามีตำแหน่งพอให้คนอีกแค่ สี่หมื่น คน โอเคป่ะถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งใน สี่หมื่น ต้องรีว่า สี่หมื่น นี่น้อยน้อยหรือเยอะโคตรน้อยนะ สี่หมื่น นี่เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะแม้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของของประชากรประเทศก็หกแสน เอ่อจุดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือหกหมื่นอันนี้น้อยกว่าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อีกตำแหน่งเนี่ยมันน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มออมตั้งแต่วันนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ พูดเอ่อยังไม่ได้พูดเรื่องหุ้นเลยนะถ้าใครสนใจจะออมหุ้นอยากจะลงทุนให้มีประสิทธิภาพออมให้มีประสิทธิภาพก็สนใจจะเรียนผมก็คอร์สหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับเชิญได้เลยนะครับแผนลับปั้นปันผลหลักล้านต่อปีนะครับราคาพิเศษเดือนสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้พูดเรื่องนั้นนะพูดแค่ว่าคุณต้องออมเนี่ย เอ่ออยากให้เพื่อนๆออมจะเรียนกับผมหรือไม่เรียนกับผมเนี่ยไม่ใช่ประเด็นแต่ว่ามาตามผมมาอยู่ในเพจผมเนี่ยยังไงก็ต้อง เริ่มออมตั้งแต่วันนี้เพราะว่าตำแหน่งนี้มันเหลือไม่เยอะนะครับ โอเควันนี้ผมฝากไว้แค่นี้ผมอาจารย์เจ Ekarith Ekasmith ครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ลงทุนอย่างรู้จริงรู้ลึกแล้วก็ไปถึงเป้าหมายปันผลหลักล้านกันทั่วหน้านะครับหวังว่า สังคมของเราจะเป็นที่ที่ผลิตนักลงทุนเศรษฐีปันผลเยอะๆนะครับขอบคุณครับ